สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปดาวโจนส์ VIP ประจำวันที่ 29 เมษายน 65 นะคะ กับดาวโจนส์วันที่ 30 เมษายน 65 เนาะ ส่วนดาวโจนส์ VIP ตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 นะคะ ตัวรองก็คือ 2 กับ 5 เนาะ แต่เรากลัว 2 จะมาอีกเหมือนเดิมอยู่เด้อวันนี้ ตัวเด่น 1 ก็คือ 1 0 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 8 1 9 4 0 4 1 4 2 4 3 4 4 4 5 4 6 4 7 2 0 2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 5 0 5 1 5 2 5 3 5 4 5 5 5 6 5 7 5 8 5 9 ถ้า 2 จะมาก็ระหว่าง 26 กับ 27 เด้อเพื่อนๆ 3 ตัวก็ 1 4 2 2 5 4 2 5 1 2 3 1 3 5 1 เนอะ 3 ตัวก็ซื้อเอาหัวมันก็ได้เด้อ 1 4 2 1 4 5 4 2 5 เอาหัวมันซื้อก็ได้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เมื่อคืนของเราก็เข้าอยู่เด้อ เข้าบนเข้าล่าง 20 กับ 21 เด้อ ต่อไปเป็นดาวโจนส์เช้า 30 เมษายน ตื่นมารับทรัพย์รับโชคเนาะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อ ตัวเด่นก็คือ 6 กับ 9 นะคะ รูด 6 รูด 9 เลยเด้อ อันนี้เด่นแน่นอนเลย ไม่มีผิดเพี้ยนนะ 6 กับ 9 เนี่ย ตัวรองก็คือ 30 31 32 36 37 39 70 71 72 73 76 79 3 ตัวก็ 6 9 3 2 9 7 9 7 1 7 9 3 6 3 1 6 7 1 3 6 0 5 9 7 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ เฮงเฮงรวยรวยปังปังนะ ก็ขอให้เข้า 3 ตัวตรงๆนะ ถ้ามันไม่มาเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังเนาะ ก็ขอให้โชคดีทุกคน มันไม่มา ถ้ามาเบิ้ลก็จะเป็น 663 669 เด้อเพื่อนๆ มันจะเป็นแบบนี้แหละ หรือจะเป็น 996 993 นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยนะคะ โชคดีกันทุกคนเนาะ เฮงๆรวยๆปังๆเด้อ